กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางนะคะฮานอยเม็ดเดียวนะคะของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ดูสิพี่น้องแอดมินหลายใจมีศูนย์มีหกมีสามนะคะ มาหมดนะศูนย์ก็มานะดูนะถ้าศูนย์แอดมินเอาศูนย์ก็จะมาสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะ เห็นไหมพี่น้อง ถ้าศูนย์นะถ้าใครรูดศูนย์ถ้าใครรูดหกนะคะ รูดหกแล้วก็มาสามหกสุดซอยเลยหกเก้านะคะ สามหกตัวเน้นตัวชอบหกเก้าตัวเน้นตัวชอบนะคะหกหนึ่งนะคะไม่เน้นไม่ชอบนะ ศูนย์หนึ่งคือหลุดนะคะ สองหกนะคะเข้านะคะไม่ใช่ตัวเน้นหนึ่งเก้าหลุดนะคะสุดซอยนะคะสำหรับใครรูดหกรูดหกก็สุดซอยรูดสามนะรูดสามก็ได้แต่สามหกนะคะเนาะดีนะ ไม่รูดนะคะไม่รูดสามรูดศูนย์ก็ไม่รูดนะคะรูดตัดสินใจรูดหกนะคะโพดโพบงโมบกแตงนะคะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะเข้าสุดซอยนะคะตั้งแต่เฉพาะกิจ นะคะเข้าล่างนะคะพิเศษเข้าล่างนะคะปกติเข้าบนนะคะพี่วีของเราก็เข้าบนนะคะก็ได้เฮกันไปเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับใบน้อยนะคะลืมสรุปนะคะใบน้อยนะคะใบน้อยของเรานะคะจับชุดวินนะคะก็จะเป็นสามหกนะคะ สามหกมานะคะสามหก ศูนย์เจ็ดนะคะข้าวเนาะศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์สี่เราก็มานะคะถ้าเราจับศูนย์นะคะเข้าอยู่นะคะ หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกก็มานะคะหนึ่งหกนะคะ ศูนย์หนึ่งก็เฮนะคะศูนย์หนึ่งจับชุดวินนะ นะคะสองหกเราหลุดนะคะตัวเจาะเราหนึ่งเก้านะคะเข้านะคะสำหรับใบน้อยวันนี้ก็เฮนะคะใบน้อยของเราก็ปังเหมือนกันนะคะเนาะถ้าจับชุดวีนก็เข้านะคะจับตรงๆก็มานะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะใบน้อยหอยสังของเรานะคะปัง ใบน้อยหอยสังนะคะ ใบน้อยหอยสังก็จะมีเก้า หนึ่งนะคะมีเก้ามีหนึ่งบวกลบคูณหารก็จะเป็นเจ็ดสองนะคะ สามแปดนะคะบวกลบคูณหารก็จะได้เป็น ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์นะคะ บวกลบคูณหารก็จะได้เป็นแปด สอง เจ็ด หกนะคะบวกลบคูณหารก็จะได้เป็นหนึ่ง หกนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดมินชอบนะคะมีมีตัวเด่นนะคะก็จะมี ตัวเด่นก็จะมีเก้านะคะมีหนึ่งมีเก้า มีห้านะทุกคนมีห้าแล้วก็มีหนึ่งนะคะตัวเด่นๆนะคะแต่แอดมินจะหลุดไปที่เก้านะคะตอนแรกก็ห้าก็มองๆนะคะเขาหลุดเก้านะคะ เก้าศูนย์ถ้าห้ามาพรุ่งนี้มีเฮนะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ โดยที่แอดมินชอบนะคะก็จะมีเก้าศูนย์นะคะมีเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าสี่นานแล้วนะไม่มา เก้าสามนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า